พี่เกด
อ้าวจอยถึงแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไงเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะเปล่าวันนี้เราไปกันหลายที่เลยนะเนี้ยที่เราจะไปเที่ยวกันน่ะพี่จะเอาสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ไป
เพียบ <laughs> อ่ะ พี่ไม่เอามิวไปเหรอ
เอาคันนี้ไปสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ขับสบายไม่แพ้เหมือนกันไปงั้นเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าพี่ก่อน
โอเค อึ๊บ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ไป เสร็จแล้ว
ไป โอเค
ไป
ชึบ อึ๊บ อย่าเพิ่งออกนะน้องขอเติมปากนิดนึง
จอยรู้ป่ะทำไมพี่ถึงพามาร้านเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าร้านเนี้ยมันอยู่ท่ามกลางสวนยาง
อืม
เห็นป้าบรรยากาศดีเวอร์
ดีจริงพี่เกด
แล้วที่สำคัญนะร้านเนี้ยเขามีมาตรการป้องกันโควิดด้วยดิทีเด็ดยิ่งกว่านั้นนะสำหรับร้านเนี้ยคือมันมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากอ่ะนี่เลย
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนไปเข้าไปในกัน
ไป
ว้าว ว้าว อืมพี่เกดเมื่อกี้เค้กอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วแบบบรรยากาศดีมากๆเลย
เฮ้ยจอยมันจะเที่ยงแล้วอะ
พูดจริงด้วย
เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว
เลี้ยงน้องปะเนี่ย
ได้ดิ
เฮ้ยงั้นไปเลย
ไปเลยปะ
ไป
สวัสดีค่ะครัวดอกกายชายน้ำค่ะ
ค่ะที่จองโต๊ะไว้ชื่อเกดนะคะ น่าจะอีกประมาณยี่สิบนาทีถึงร้านนะ
ได้ค่ะ
นี่ไงจอยร้านที่พี่บอกว่าจะพามา
อืม
ครัวดอกกายชายน้ำร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำดอกกายร้านนี้นะอาหารอร่อยบรรยากาศดี
ถ้าพูดแบบนี้ไม่ไหวแล้วน้องหิวแล้วกันไปกันเถอะ
หิวแล้วใช่ปะงั้นไป
ใช่โอเคค่ะ
เป็นไง
อิ่มมากอาหารอร่อยมากบรรยากาศดีเวอร์เอ้ยพี่เกดวันนี้บอกว่าจะพาจะไปที่นึงไปที่ไหนนะ
ใช่ไหม ใช่แล้วที่สุดท้ายที่เราจะพาไปแคมปิ้งกันเราจะไปนอนรถบ้านกันนะ
ว้าว
อ่าแต่ว่าทางอ่ะมันจะค่อนข้างขรุขระไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาอีซูซุคันเนี้ยไปลองดูว่ามันจะขับสบายนุ่มนวลขนาดไหน
งั้นไปกัน
ขึ้นรถปะ
โอเค
เป็นไงจอย
สบายมากเลยพี่เกดพี่หนูอยากลองขับมั้งได้ปะ
ได้ดิเอาไหม
จะเป็นคนขับนะ
เอาเลยปะ
เดี๋ยวหนูจะขับให้พี่นั่ง ไป ว้าวถึงแล้ว
เป็นไงจอย
พี่เกด เกียร์ออโต้คันนี้ขับสบายมากๆเพราะว่าเมื่อกี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นทางโค้งแล้วก็ทางที่มันเป็นแบบขรุขระจะบอกว่ามันขับนิ่มมากแบบแทบจะไม่รู้สึกเลยพี่
เห็นปะล่ะเขาพี่บอกแล้วว่ามันขับสบาย งั้นเดี๋ยวเรากระเป๋าไปเก็บ
อืม
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวมาปิ้งย่างบาร์บีคิวกันไหม
โอเคงั้นไป
ไป
โอเคไปกัน
ไป
เพื่อความ
สักนิดก็เอา
เพื่อความสะดวกสบาย
ใช่ใช่ เป็นไงจอย ที่พี่พามาทัวร์ระยองวันนี้สนุกปะ
สนุกมากพี่เกดเพราะว่าแต่ละที่อะจอยไม่เคยไปเลยนะก็นี่เลย ตรงนี้ที่อยู่พีคมากเพราะว่าจอยอยากมาแบบรถบ้านอย่างเงี้ยนานแล้ว
และนี่นะยิ่งมากับ Isuzu Gear Auto คันนี้นะ
อื ม
บอกเลยว่าขับสบายมาก
เยี่ยม
มาแล้ว
ว้าว หืมหอมอ่ะ